ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 1 เมษายนพ.ศ. 2566 นะคะ ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่าวันนี้เราจะโชคดีถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นไปได้นะคะแอดก็อยากจะให้ FC ของช่องละออง channel แล้วก็ตัวแอดเองนะคะ โชคดีไปด้วยกันในทุกๆงวดนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆนะคะ คนที่จะโชคดีได้นะคะ อยู่กับบุญและก็วาสนาจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะมา ตามตัวเลขของพี่เปิ้ลนะคะ บุรีรัมย์นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเผื่อว่าพี่เปิ้ลจะได้ตัวเด็ดๆนะคะ แล้วก็ให้พี่เปิ้ลฟันธงโค้งสุดท้ายให้นะคะ ในวันหวยออกนะคะแอดเชื่อว่าพี่เปิ้ลจะให้โชคกับทุกคนแน่ๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่เปิ้ลนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ชุดเต็มของพี่เปิ้ลนะคะ ก็นำเสนอไปแล้วต่องวดนะคะแอดก็มานำเสนออีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อว่าบางท่านยังไม่ได้เข้าดูสูตรของพี่เปิ้ลนะคะโอ้ยลมเนาะ สูตรของพี่เปิ้ลนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งในวันหวยออกนะคะ เพราะว่าวันก่อนพี่เปิ้ลก็เน้นให้แล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เปิ้ลพร้อมกันเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะพี่ละออเหรอคะ
ค่ะค่ะพี่ค่ะแอดเองค่ะ วันนี้ก็ตามต่อวันหวยออกค่ะพี่เปิ้ล
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเฮงเฮงปังปัง
ค่ะค่ะพี่เปิ้ล เป็นยังไงบ้างเนาะพี่เปิ้ล
จ้าโค้งสุดท้ายนะคะ
พอจะมีตัวเด็ดๆมาฝาก FC ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีเลยค่ะพี่เปิ้ลดีเลยค่ะ เพราะว่างวดก่อนก็โชคดีอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าแอดไม่ได้ตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ก็นึกว่าพี่ลืมเปิ้ลแล้ว
ไม่ลืมค่ะ เพราะว่าเมื่อวานตามหลายเจ้าหลายเซียนค่ะพี่เปิ้ล
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ
31เนาะ
เมื่อกี้กำลังส่งให้เพื่อนๆอยู่เลยมาขอโค้งสุดท้าย
บอกพี่เปิ้ลดีเลยค่ะ พี่เปิ้ลยังทันอยู่นั่นแหละ
จ้าจ้าจ้าไอ้เปิ้ลเนี่ยเปิ้ลก็ไม่ได้ซื้อข้างนอกนะคะเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลก็เข้าไปซื้อในแอปนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่เนี่ยจ้ะ เพิ่งโอนตังเข้าแอป ก็ไปซื้อในแอปด้วย ไปซื้อในแอปโค้งสุดท้าย
ค่ะ ในแอปได้เต็มไหมคะพี่เปิ้ล
ค่ะ เอาเลยนะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะ พร้อมแล้วค่ะ
จ้า
บนนะคะ 369
บน 369 โอ้
394
394 โอ้ ตรงกับเลขปู่ฤาษีเลย
ค่ะ แล้วก็ 261
261
สามชุดค่ะ สามชุด แล้วก็ไอ้ข้างบนสองตัวมี 69 มี 94 มี 61 มีแค่นี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว 69
แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างมี
แล้วก็ 61
19 06
ค่ะ
15
ล่าง
แล้วก็ 70 ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ
แอดจดยังไม่ทันเลยพี่เปิ้ล ล่างบอกใหม่เลยค่ะ
ล่าง 19
19
06
06
15 70
15
สี่ชุด ข้างล่างสี่ชุดค่ะ
70 เดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบก่อนนะคะพี่เปิ้ลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บนสามตัวก็จะมี 369 394 แล้วก็ 261 นะคะพี่เปิ้ล
394 นะคะ 394 แล้วก็ 261
ค่ะ 369 394 และก็ 261 นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สองตัวบนมี 69 94 แล้วก็ 61 นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ล่างมี 19 06 15 แล้วก็ 70 นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ให้พี่เปิ้ลฟันธงเม็ดเดียวให้ FC หน่อยค่ะพี่เปิ้ล
เม็ดเดียวก็คือ 70 กับ 69 ค่ะ
70 กับ 69 เนาะ
ล่าง 70 นะคะ บน 69 เน้นไปเลย
ค่ะ
เน้นไปเลย
สามตัวก็ 369 เนาะ
จ้า จ้า สามตัวก็เน้น 369 ค่ะ
ค่ะพี่เปิ้ล โอ้โห ทำไมตัวเลขก็จะตรงกับเลขปู่ฤาษีเลยค่ะพี่เปิ้ล
คนไหนอีกเนาะ ปู่ฤาษีคนไหนอีกเนาะ
ปู่ฤาษีที่มาทำเลขที่วัดเรือล่มค่ะ ปู่ฤาษีแสงธรรมอ่ะ
อ๋อ
ได้ 369 แล้วก็ 394 ค่ะ เพราะว่าปู่ก็ส่งตัวเลขมาให้แอดเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะมีเฮ สาธุขอให้
โอ้ย
สาธุ FC ปังๆ มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านใช้กัน
โอ้ยเนาะ
วันนี้
ค่ะ ค่ะ ขอให้ปังเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ ค่ะ งวดนี้จัดหรือยังคะพี่เปิ้ล
คะ
ซื้อไว้หรือยังคะ
ก็กำลังจะซื้อนี่เลยส่งให้เพื่อนๆก่อนส่งให้เพื่อนๆในไลน์ก่อนแล้วค่อยซื้อทีหลังเพราะแอปในแอปมันปิดบ่าย
อ๋อ แต่
3ไงคะ
อ๋อค่ะค่ะไม่อั้นบอกพี่เปิ้ลในแอปอ่ะ
นะ มันก็มีบางอันมันก็มีแต่เขาไม่ได้จ่ายน้อยไงแต่เขาก็จ่ายเยอะนะ
อ๋อ
เอออัน59อย่างนี้15ก็อันอยู่
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้ให้เราน้อยเขาให้เราเยอะอ่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
แอดก็ว่าจะซื้อเหมือนกันนั่นแหละซื้อยังไม่เสร็จเดี๋ยวอัดคลิปให้ FC ดูก่อน
เช่นข้างนอกอั้นสามตัวนะเขาให้เราแค่450ใช่ไหมอยู่ในแอปเขาให้950นะคะ
อ๋อ โอ้เนาะ
อืม
แอดก็ซื้อ
ได้เยอะ
แอดก็ซื้อไม่เป็นหรอกในแอปนะเล่นไม่เป็น
อ๋อสมัครค่ะสมัครโหลดมา
<laughs> กลัวเขาโกงเขาไม่โกงบอก
อืมไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เรา
อ๋อ
เราต้องรู้จักเขาด้วยค่ะ
อ๋อเนาะ
เราต้องสนิทกับเขารู้จักเขาด้วยใช่ไม่ใช่ว่าไปโหลดซีซัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าแอดก็ไม่รู้จักแล้วก็เล่นไม่เป็นก็เลยไม่กล้าทำค่ะ
อ๋อ อ๋อใช่คือว่าในแอปมันสามารถซื้อได้2 บาท2 บาทขึ้นไปสองบาท 5 บาท10
อ๋อ
บาท20 บาท100อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะพี่
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะงวดนี้มั่นใจไหมคะพี่เปิ้ล
ก็มั่นใจนะคือว่าบางคนเขาบอกว่าโทรมาเมื่อวานเปิ้ลเฮ้ยเลขตัวเองให้ มีเนี่ยตรงไงตรงกับไอ้คนดังๆอ่ะแล้วก็มันก็อั้นแล้วนะเนี่ยของเปิ้ลก็อั้นแล้วเก้าเออหกหกเก้าเก้าสี่51
ใช่ อ๋อ
19ก็อั้นนะแต่0670ไม่อั้นนะคะ
ค่ะ
จ้ะไม่มี
อืมอืม ค่ะ69ก็ปู่ฤาษีก็ให้69 94เหมือนกันเลยค่ะ
อืมได้แต่94อั้นแล้วนะ94 69อั้นแล้วนะคือว่าฟันให้อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อั้นอั้นถ้ามันไม่ค่อยดังมันก็จะอาจจะออกได้นะ
อ๋อแต่แอดชอบ 9 93มากกว่าค่ะพี่เปิ้ล
อืม ใช่93เอ้ย39 39 93มันซื้อแล้วมันก็ตัดเล่นนี่แหละมันก็ตัดเล่นสามตัวนี่แหละ36 39เนี่ย
อืม
ก็ตัดเล่นด้วย
ค่ะ ค่ะพี่
ถ้า FC เอนี่ก็ตัดเล่นไปด้วย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลอวยพรให้ FC หน่อยค่ะจะได้รวยๆไปด้วยกันค่ะพี่
วันนี้มันขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆมีเงินมีทองใช้
<laughs>
สาธุสาธุ
ค่ะวันนี้
คนค่ะ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะที่ยังคงแบ่งปันตัวเลขให้
ค่ะ
FC ช่องละออง channel นะคะพี่
ค่ะค่ะค่ะเฮงเฮงปังปังๆค่ะ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องไปด้วยกันนะคะ
ค่ะค่ะเช่นกันค่ะสาธุ
ค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ